40 อันดับงานที่ห้ามคนต่างชาติทำในประเทศไทย มีงานอะไรบ้าง กระทรวงแรงงานย้ำ 40 งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำในประเทศไทย จะมีงานอะไรบ้างนั้น คลิปนี้มีคำตอบครับ หากคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการเข้าไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบ ผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับคุณแน่นอน ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะรู้จักว่ามีงานอะไรบ้างที่เขาห้ามทำในประเทศไทย เป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำในประเทศไทยเด็ดขาด 27 งาน และงานที่ให้คนต่างด้าวทำในประเทศไทยได้โดยมีเงื่อนไข 13 งาน โดยแบ่งออกเป็น 4 บัญชีย่อยดังนี้ ซึ่งบัญชีที่ 1 นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด มีอยู่ 27 งาน ได้แก่ 1. งานแกะสลักไม้ 2. งานขับรถยก ยกเว้นงานขับ Forklift 3. งานขายทอดตลาด 4. งานเจียระไนเพชรพลอย 5. งานตัดผมหรือเสริมสวย 6. งานทอผ้าด้วยมือ 7. งานทอเสื่อหรืองานทำเครื่องใช้ด้วยหวาย ฟาง ไม้ไผ่หรือขนไก่ 8. งานทำกระดาษสาด้วยมือ 9. งานทำเครื่องเขิน 10. งานทำเครื่องดนตรีไทย 11. งานทำเครื่องถม 12. งานทำเครื่องทองเงินนาก 13. งานทำเครื่องลงหิน 14. งานทำตุ๊กตาไทย 15. งานทำบาตร 16. งานทำผ้าไหมด้วยมือ 17. งานทำพระพุทธรูป 18. ทำร่มกระดาษหรือร่มผ้า 19. งานนายหน้าตัวแทน และ 20. งานนวดไทย 21. การม้วนบุหรี่ 22. งานมัคคุเทศก์ 23. งานเร่ขายสินค้า 24. งานเรียงอักษร 25. งานสาวบิดเกลียวไหม 26. งานเลขานุการ และ 27. งานบริการทางกฎหมาย บัญชีที่ 2 งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไข ให้คนต่างด้าวทำงานได้ตามข้อตกลงระหว่างประเทศ หรือพันธกรรมที่ประเทศไทยมีความผูกพันภายใต้บทบัญญัติของกฎหมาย จำนวน 3 งาน ซึ่งต้องเป็นคนต่างด้าวของประเทศที่มีข้อตกลงกับประเทศไทย จึงจะสามารถทำงาน 3 งานนี้ได้ เช่น วิชาชีพบัญชี วิชาชีพวิศวกร วิชาชีพปัตยกรรม บัญชีที่ 3 งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไข ให้คนต่างด้าวทำงานฝีมือหรือกึ่งฝีมือนั้นได้ แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้าง จำนวนแปดงาน ได้แก่ 1. งานกสิกรรม 2. งานช่างก่ออิฐ ช่างไม้ ช่างก่อสร้างอาคาร 3. งานทำที่นอน 4. งานทำมีด 5. งานทำรองเท้า 6. งานทำหมวก 7. งานประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย 8. งานเครื่องปั้นดินเผา บัญชีที่ 4 งานที่ห้ามคนต่างด้าวโดยมีเงื่อนไข ให้คนต่างด้าวทำงานได้แต่เฉพาะงานที่นายจ้างและได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ภายใต้บทบัญญัติ หรือบันทึกข้อตกลงหรือเข้าใจรัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศ หรือ MOU จำนวนสองงานได้แก่ 1. กรรมกร และงานขายของหน้าร้าน ซึ่งกระทรวงแรงงานของประเทศไทยนะครับ ได้เรียกร้องให้คนต่างด้าวและก็นายจ้างนะครับ ซึ่งต้องปฏิบัติกฎระเบียบและกฎหมายที่กระทรวงแรงงานได้ออกมาอย่างเข้มงวด ซึ่งถ้าหากตรวจสอบพบว่ามีการจ้างงานนะครับ หรือนายจ้างที่จ้างคนต่างด้าวโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์ที่ทำได้นะครับ โดยนายจ้างนะครับจะมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 หา 100,000 บาท ต่อกับคนต่างด้าวหนึ่งคนนะครับที่นายจ้างจ้างไว้ และหากทำผิดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ หรือหากทำผิดซ้ำนะครับ โทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 หา 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานนะครับ เป็นเวลายาวนานถึง 3 ปี และคนต่างด้าวนะครับที่เข้าไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ที่ไม่มีใบอนุญาต และก็ทำงานเกินจากที่ระบุไว้ในกฎหมายนะครับ จะถูกปรับใหม 5,000 บาทถึง 50,000 บาท และก็ถูกผลักไสกลับประเทศ นี่ลืมไปนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ถ้าลาออกจากงานเก่าแล้วนะครับ ต้องได้งานใหม่ภายใน 30 วันนะครับ